สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงอีกแล้วมื้อนี้เนาะ ในคลิป ฮือฮาผีนามาบอกค่ะ เลยสิไปถามเพิ่นเพิ่นแตกสลายกันแล้วว่างหันจุ่มกันฮือฮาซื้อกันสนั่นหวั่นไหว อยู่คุ้มเฮียนยายขวัญพากันแห่ซื้อกันค่ะท่านผู้ชม เลขผีนามาบอกงวดก่อนเพิ่นบอก72กับ38เนาะ เพิ่นได้มาเพิ่นก็นำมาบอกพากันซื้อกัน ก็บ่ซื้อเพิ่นละหลายดอกหว่าเนาะบ่ได้หัวตะนี้ยินแต่งวดแรกแต่ว่าโตเจ้าของเขาเจ้าน่ะ มาซื้อนำเจ้ามืออีกทีหนึ่งเจ้ามือก็เลยมาบอกค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ้ามือ เจ้ามือ เจ้ามือนะคะ <laughs> เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แดงเนี่ยเจ๊แดงเว้าไปว่าไปติงต่องเลยเนาะ เจ้ามือ <laughs> ก็รู้จักกันแล้วเนาะ นี่คือมือ นี่คือเจ้าเนาะ เพิ่นเลยนำมาบอกค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแหน่มื้อนี้ไฟแฮ่งดับร้อนก็ร้อนบ่ได้ออกไปไส ไฟดับก็เน็ตบ่มา กว่าสิโหลดคลิปลงได้เนาะ เน็ตช้า ฝากขายสบู่เนี่ยค่ะ สบู่พร้อมครีม ครีม สบู่บำรุงผิวหน้าให้เนียนใสกระจ่างใสคือเจ๊แดงเนาะค่ะเนาะแล้วก็สบู่แล้วก็ครีมไนท์ครีมบำรุงกลางคืนบำรุงผิวพรรณชะลอเหี่ยวชะลอความเหี่ยวย่นค่ะชะลอมันสิตื้นขึ้นลึกคือตื้นขึ้น ไอ้ที่ตีนกาลึกๆมันจะตื้นขึ้นมันจะดีขึ้น ใส่ชุดที่สองเห็นผลเลยสวยเลยค่ะในกลางคืนนี่นะชุดที่สองเลยค่ะรู้ผลเลย อันนี้ day cream ทากลางวัน กลางวันสิปรับสภาพหน้าให้เฮากระจ่างบ่ได้ขาวจั๊วะบ่ได้ขาววอกเด้ค่ะท่านผู้ชมว่าเห็นหน้าขาวๆเจ๊แดงเจ๊แดงใช้มาเป็นปีแล้วค่ะ ใช้มาเป็นปีแล้วเนาะค่ะบำรุงตัวนี้ตอนนี้อายุ59จะ60แล้วอีกบ่กี่เดือนลงทะเบียนไว้แล้วแล้วก็ ไอ้บัตรประชาชนกับอัน หมายเลขธนาคารให้เขาเจ้าไปแล้ว ครบกำหนดวันที่ ก็สิได้รับเงินคนแก่เลยเนาะค่ะใน อายุ60ปีเต็มเนาะค่ะเนาะ60ปีเต็มเนาะค่ะเนาะ ประมาณเดือนพฤษภาเดือนพฤษภาก็เต็มก็ถือว่า60แล้วเด้นี่แต่ว่ายังบ่เต็มซื่อๆเนาะ ถือว่า60แล้ว เดือนวันที่1พฤษภาก็จะเต็ม60บริบูรณ์เนาะค่ะ สิ้นเดือนพฤษภาหรือก็จะได้รับเงินคนแก่เลยค่ะเนาะ นะ อันนี้ลดฝ้าเด้อค่ะ ลดฝ้าหน้าหมองคล้ำนะคะ อันนี้ก็ไนท์ครีมกลางคืน เดย์ครีมบำรุงกลางวัน มันเป็นครีมบำรุงเด้อค่ะ ปรับสภาพหน้าเราค่ะ บ่แม่นให้หน้าขาวใสกระจ่างแบบนั้น คุณขาวก็จริงแต่มันได้แป๊บเดียวค่ะ มันได้แป๊บเดียว บ่ได้โดน บ่พอ 5-6 เดือน หน้าคุณดำล่ะ หน้าคุณดำเหรอ คุณจะไปใช้ครีมอะไรมันออกยากมาก ออกยากมากเลยค่ะ เพราะว่าหน้าไปคุณไปโดนสารเคมี ใส่ของเจ๊แดงไปนี่ บางคนจะหน้าคล้ำเข้าเด้อค่ะ มันจะไปมีปฏิกิริยากับสาร สารมันจะไปแอนตี้กันเนาะ สารสเตียรอยด์อยู่ในนั่นน่ะ มันสิไปจะเป็นปะทะกันไว้ในความดำความหมอง ใช้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ ใช้ไปเรื่อยๆ แล้วหน้าคุณจะสว่าง โอ้ย อย่างคาดเดาบ่ถูกเลยค่ะท่านผู้ชม ฉันใช้ทำไมหน้าฉันดำจัง บางคนเลิกใช้ไปให้หมู่เขาทาหน้าขาวๆ บางคนนี่ มันสิดำเข้ามาดำเข้าดำเข้า เพราะหน้าคุณมีสารสเตียรอยด์ มันจะไปบวกกันตีกัน เพราะหน้าคุณจะคล้ำคล้ำคล้ำ คุณใช้ไปใช้ไปใช้ไปบ่ต้องหยุดค่ะ แล้วมันจะขาว มันจะสว่างเกินที่คุณคิดเลยนะ สว่างขึ้นจนเห็นเห็นเลยค่ะท่านผู้ชมนะ ไอ้ไนท์ครีมกลางคืนนี่ กระปุกที่สองนี่เห็นผลแน่นอน หน้าท่านสิบ่มีริ้วรอย จากริ้วรอยหลายๆ สิบ่มีเลย แม่ป้าอายุ 70 เพิ่นยังสวยเปล่งปลั่งเลยค่ะ แต่ก่อนหน้าเพิ่นโทรมเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้ว เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นใช้นำเจ๊แดงเบิดสี่ห้ากระปุกแล้วเนาะ หน้าเพิ่นเปล่งปลั่งขึ้น รอยตีนกา โอ้ จากอายุ 70 มันคือ 60 นี่แหมค่ะท่านผู้ชมเนาะ จากอายุ 50 ท่านก็จะชะลอเป็น 40 นะท่านผู้ชม ส่วนมากสิอายุ 70 60 ใช้ละกันหลาย 50 ก็ใช้กันหลายค่ะท่านผู้ชม เด็กน้อยๆ เขาใช้หยังเขาก็งามดอก ขอแต่อย่าเอาราคาที่มันถูกๆ แล้วก็หน้าขาวจั๊วะเด้อ ผิวอ่อนๆ ของคุณในระหว่าง 20 ถึง 30 นี่ มันจะอ่อน อ่อนแล้วมันสิไปโดน มันสิขาวงามนวลเนียนเลยค่ะ พอสักหน่อยมันก็จะดำ ดำแล้วทาครีมอะไรลงไปมันก็ยาก หาว่าครีมเขาบ่ดี บ่แม่น คุณต้องปรับสภาพหน้าคุณซะก่อน ปรับสภาพหน้า ทาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันจะสว่าง มันจะดีขึ้นเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ บำรุงกลางวัน บำรุงกลางคืน ให้หน้าใสกระจ่าง โอ้ย บอกหลายๆ บอกเลขเถาะ บางคนทนบ่ได้เนาะ ฮือฮาผีนามาบอกงวดที่ 1 งวดก่อนมันบอก 38 กับ 72 งวดนี้มันบอก 91 กับ 50 ค่ะ เพิ่นเน้นที่ 91 91 กับ 50 เน้นที่ 91 เพิ่นว่านะ ผีนามาบอกนี่งวดที่ 2 เนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะ งวดก่อนเพิ่นมาบอกถูก 91 เขาเจ้าก็ 50 เนาะ เขาเจ้าซื้อหลาย 91 91 ซื้อหลายเนาะ ซึ่งก็ตรงกับหลายท่านอยู่เด้ ตรงกับหลายอาจารย์อยู่เด้ 91 รู้สึกว่าเซียนหนองคายลาวก็ให้ 91 อยู่เด้เนาะ ท่านผู้ชมว่าบ่เนาะ หวยเซียนหนองคาย ตรงอยู่เด้ เอาไปเปรียบเทียบกันเด้อค่ะ กับเจ้าอื่นๆ เจ๊แดงชอบเปรียบเทียบหวยคนนั้นคนนี้ อ้าว เหียนเดียว งวดนี้มีคนโทรมาบอกเจ๊แดงว่า งวด 1 พฤศจิกาเลขมา 901 งวดก่อนเพิ่นให้มา 345 มันติด 3 เลขติดน่ะ วิ่งบน วิ่งบนนะคะ แล้วก็งวดนี้เพิ่นให้มา งวดก่อนเพิ่นวิ่งบน 7 งวดนี้เพิ่นวิ่งบน วิ่งล่าง 3 งวดนี้เพิ่นมา 901 ตรงกันกับเลขผีนามาบอกพอดีเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ บอกแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดสิร่วมทำบุญกับเจ๊แดงก็โอนมาบัญชีที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 612-109-2831 บุญกฐินวันที่ 30 เนาะค่ะ ก็มีบุญกฐินวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม เป็นเจ๊แดงก็เป็นเจ้าภาพร่วมกับชาวบ้านหลายๆ ท่านเนาะค่ะ เป็นจ้างดนตรีมา จ้างหุ่นมา บ้านใกล้เรือนเคียงมาเบิ่งหุ่นเต้นนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ดนตรีเครื่องเสียง เครื่องเสียงมาร้องเพลงกลางคืนวันที่ 29 กลางวันวันที่ 30 เนี่ยก็แห่ แห่แล้วก็เอาเข้าวัดเลย พอวันที่ 31 เราก็ทอดถวายเหมือนทุกปีเนาะค่ะ แห่แล้วก็แห่เข้าไปไว้วัดเลยเนาะ บ่ได้เฝ้ากองกฐิน เฝ้าแต่คืนวันที่ 29 นั่นล่ะ มากินข้าวร้องรำทำเพลงกัน เครื่องเสียง พอวันต่อไป ไอ้วันที่ 30 ก็บ่ายโมงก็แห่ แห่มาเบิ่งหุ่นเต้นค่ะ ไผบ่เคยเห็นหุ่นเต้น เดี๋ยวเจ๊แดงสิถ่ายออกคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่หุ่นเต้นเนาะ มันสิคือปีนั้นบ่ ปีนั้นเจ๊แดงถ่ายเบิ่งแล้วเด้ ท่านผู้ชมพิมพ์ลงไปว่า เจ๊แดงหุ่นเต้นน่ะ หรือหุ่นเต้นเจ๊แดงมันสิขึ้นมาเลยหุ่นเต้นค่ะท่านผู้ชมเนาะ ปีนี้ก็ได้ว่าจ้าง อุ้ย ม่วนสนุกสนานค่ะท่านผู้ชม มันเป็นสีสันอีหยังนี่ล่ะ สีสัน ใส่หุ่นเต้นเนาะ พิมพ์คำว่าเจ๊แดงหุ่นเต้นนี่ หรือหุ่นเต้นเจ๊แดง มันสิขึ้นมาเลยค่ะ ในวงกลมนะ ยูทูบนะ ในยูทูบแล้วก็วงกลมขึ้น เจ๊แดงหุ่นเต้นมันสิขึ้นมาเลย แล้วกดเข้าไปเบิ่ง แล้วปีนี้ก็สิถ่ายทำลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ดอกเนาะ จ้ะ ท่านผู้ชม ในหุ่นเต้นนะ ในถ่ายทำให้เบิ่งอยู่ ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ให้การสนับสนุนร่วมทำบุญเนาะ ญาติธรรม FC ที่ร่วมทำบุญกับเจ๊แดงเนาะค่ะ ส่งมากันผู้ละ 100 200 บอกเบอร์บัญชี ติ้งติ้งติ้งเข้าอยู่เด้อค่ะ ก็ผู้ละ 20 ผู้ละ 10 บาท โอ้ย ก็เป็นบุญเบิดละค่ะท่านผู้ชม เป็นบุญหมดเลย ท่านทานด้วยใจใสสะอาดบริสุทธิ์ ทานน้อยก็ได้บุญมากนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์และเดือดร้อนนะคะ 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 200 ตามกำลังศรัทธา เฮาทำบุญหลายวัดเนาะ ที่จริงมันก็ มันหลายวัดนะคะท่านผู้ชม ปีหนึ่งปีหนึ่งบุญกฐิน ซองกฐินเป็น 10 เป็น 10 พุ้นเด้ แต่ละปีเนี่ย เป็น 10 เป็น 20 สมัยแต่ก่อนเนาะ ตอนอยู่กรุงเทพฯนี่ โอ้ย เป็นประธาน เป็นรองประธาน เป็นห้าซอง 10 ซอง 10 ซอง ว่ามันหลายคนน่ะ มันก็หลายบุญนะ <laughs> เฮาทานหน่อย แต่ว่าสะสมแล้วเป็นเงินหลายคือกันเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ซุมื้อบ่ได้ไปแจกซองบุญกฐิน ภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองบ่ปกติ มันเป็นโควิดเนาะ เฮาก็บอกยาวทางเนี่ยก็โอนไปหม่องละ 10 บาท 20 บาท หม่องละ 100 200 300 ตามกำลังศรัทธาเฮาค่ะท่านผู้ชมเนาะ มันจั่งสิได้บุญเนาะ เอา ท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน เอาไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ฮือฮาผีนามาบอกนี่งวด 1 พฤษภา พฤศจิกา อ๋อ เจ๊แดงก็เขียนผิด เขียนผิดเด้อค่ะ อย่าว่าซั่นว่าซี้ ยอเนาะ ยอเด้อค่ะ ยอ ยอยักษ์เด้อค่ะเด้อ ยอยักษ์เด้อ พฤศจิกายนเด้อ เฒ่าแล้วเฒ่าเลย เขียนผิดเขียนถูกเนาะค่ะเนาะ งวด 1 พฤศจิกายน 2564 91 กับ 50 แม่นสิว่า คือบ่บอกกัน สิว่า ตรงกับใจท่านผู้ใดก็จัดเลยค่ะ ตรงกับใจท่าน 91 มาจากไสวะ 91 91 91 91 นี่ก็ตรงกับเลขวิ่งเพิ่นอยู่ เพิ่นให้มาเนาะ พฤศจิกานี้ งวดนี้ต้องมี 9 มี 0 มี 1 ว่าซั่น นี่นะ ตรงกับเจ้านี่เลย เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับหวยช่างเนาะค่ะเนาะ หวยช่างงวดก่อนออก 38 38 โตขึ้นเริ่มต้นเลย บ่ได้ตามให้ท่านผู้ชม พอเฮาบ่ตามน่ะก็ออกเนาะ โอ้ย ท่านผู้ชม ผิดงวดเดียว คันเพิ่นผิดงวดหนึ่งแล้วเพิ่นมักจะถูกโลด เพิ่นว่านะ มันก็แม่นอีหลี บ่ตามต่อเจ๊แดงลืมเนาะค่ะเนาะ ต่อไปจะได้เอากับเขาทุกๆงวดทุกงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เอา โชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ งวด 1 พฤศจิกา 64 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ